ร่วมสนุกตอบคำถาม SMS ประจำสัปดาห์กับ T-Sport
การแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 หรือ AIS League คือลีกฟุตบอลอาชีพที่มีความสำคัญในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในระดับภูมิภาค เป็นบันไดก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ของลีกฟุตบอลสูงสุดของเมืองไทยในระดับดิวิชั่น 1 และไทยพรีเมียร์ลีกกว่า 100 สโมสรทั่วทุกภูมิภาค ชิงชัยเพื่อความเป็นที่ 1 กับการเข้ารอบสู่การชิงแชมป์รอบสุดท้าย คือรอบแชมเปี้ยนส์ลีก คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าการแข่งขันรอบแชมเปี้ยนส์ลีกของการแข่งขัน AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ปี 2013 มีทีมทั้งหมดกี่ทีม ระหว่างพิมพ์ TS1 13 ทีม หรือพิมพ์ TS2 12 ทีม ส่งคำตอบมาที่ 422-1565 ผู้โชคดีจากการคัดเลือกจะได้รับเสื้อกีฬาจากผลิตภัณฑ์กีฬารีบอกเป็นของรางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 14 ตุลาคมนี้รีบส่งกันเข้ามานะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2013 ครั้งที่ 17 รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทย ชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่คำตอบคือ TS2 3-0 เซต และนี่คือผู้โชคดีจากการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับ T-Sport Channel ผู้ได้รับรางวัลรอการติดต่อจากทีมงานได้รับของรางวัลเท่ๆจาก T-Sport ไปเลย